สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง คบกันได้เพียงหนึ่งเดือน เผยความจริงทอยทอยธนภัทรคบหาดูใจแฟนสาวได้เพียงหนึ่งเดือน ก่อนก่อเหตุสลด จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญของนักแสดงหนุ่ม ซีรีส์วายอย่างทอยทอยธนภัทรชนะกุลพิสาร จากซีรีส์วาย Why Are You the Series ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดของเอมมี่แม็กซิม และก่อเหตุสะเทือนขวัญหลังทะเลาะกับแฟนสาวนอกวงการ พิมพ์ชัสลัน และก่อเหตุให้แฟนสาวเสียชีวิตในที่สุด โดยทางทอยทอยได้เปิดเผยว่านั่งดื่มเบียร์อยู่ข้างล่าง และเกิดทะเลาะกับแฟนสาว จากนั้นแฟนสาวได้ไล่ตนให้ไปเก็บข้าวของออกจากบ้าน ขณะที่กำลังเก็บข้าวของ แฟนสาวได้ลงมาหยิบมีดในห้องครัวก่อนที่จะคว้ามีดยื้อแย่งกัน จนเกิดการปักไปที่อกของแฟนสาวและเสียชีวิต โดยตามร่างกายมีบาดแผลกว่า ยี่สิบ แผล ตำรวจจึงไม่ปักใจเชื่อคำให้การ ซึ่งภายหลังจากที่มีการสืบทราบว่าแฟนสาวของทอยทอยนั้นเป็นโรคป่วยซึมเศร้ามานานกว่า สอง ปี เนื่องจากถูกอดีตคนรักที่เคยแต่งงานด้วยทำร้ายจนเป็นโรคซึมเศร้า โดยล่าสุดด้านทอยทอยได้ออกมายอมรับสารภาพแล้วว่าตนเป็นคนแทงแฟนสาวจริง เนื่องจากทะเลาะกันและเกิดบันดาลโทสะ อีกทั้งยังบอกว่าตนและแฟนสาวเพิ่งคบหาดูใจกันมาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น และมีปัญหากันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวง เรื่องของการเซ็นสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของเอมมี่แม็กซิม ที่เจ้าตัวเพิ่งเซ็นได้แค่วันเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และถ้าเพื่อนที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ